บันทึกสำเร็จค่ะ
ภารกิจของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ช่วงของเวลาฟ้าสางนะครับในการมุ่งหน้าไปที่อบต.วันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับเนื่องจากเจ้าช้างพลายสีดอแก้วนะครับได้ออกมาเดินตามสวนของชาวบ้านและหลายพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีในภารกิจพาช้างกลับบ้านครับ
สำหรับพื้นที่ปิดล้อมพลายสีดอแก้วอยู่ในพื้นที่หมู่ 8 บ้านคลองตะเคียน ตำบลวันยาว อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี มีลักษณะเป็นคลองโอบล้อมโดยรอบ ทางเจ้าหน้าที่
อ๋อครับผม
จึงได้นำลวดไฟฟ้ามาขึงปิดทางออกไว้ พร้อมนำต้นไม้มาเผาไฟปิดกั้นทางออกของช้าง เพื่อกักช้างไว้ในพื้นที่ ซึ่งก่อนจะเริ่มภารกิจควานช้างได้ประกอบพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องจากช้างเป็นสัตว์ใหญ่และเพื่อความปลอดภัยแก่เจ้าที่ทุกนายที่เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจ
เชือกเนี่ยผูกให้ดึงช่วยดึงกัน
ช้างเข้ามาจากมันสุกร์นะครับ มันสุกร์ แล้วก็แต่เขาช่างไอ้ผมก็เรียกไม่ถูกนะไอ้คนดูแลช้างเขาก็ดีนะครับครับครับแต่บางวันเขาก็หงุดหงิดนะ
ควานช้างอ๋อ
หงุดหงิดเขาจะร้องปีดปัดปีดปัด บางวันเขาอารมณ์ดี เดินเล่นเดินอะไรเนี่ยตามสบายเลย
ดุร้ายไหมที่จับให้ดู
ไม่ครับ นะ ตามสายตาชาวบ้านทีนี้ก็บอกว่า มันน่าเป็นช้างป่าครับครับ มันจะเดิน มันไม่ มันก็มีหงุดหงิดหน่อยอยาก พูดง่ายเขาอยากเดินนะ
ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้นำไม้ยูคาลิปตัสมากั้นเป็นคอกเพื่อเตรียมการขนย้ายช้างผ่านรถบรรทุก10 ล้อภายหลังจากการยิงยาซึมและเพื่อความปลอดภัยของตัวช้างที่ต้องขนย้ายด้วยความรวดเร็ว
และที่ทำอยู่ตรงนี้นี่คือ เป็นการเตรียมสถานที่
ครับเตรียมสถานที่ขึ้นรถ อย่าให้ ขึ้นรถแล้วไม่ให้เลื่อนไม่ให้อะไรและไม่ให้ล้ม
แผนนี่คือมีการยิงยาสลบไหมฮะหรือว่าเป็นการ
มีครับมีเพราะมีมันเป็นช้างป่ามันไม่ใช่ช้างบ้าน
ต้องยิง
เป็นช้างป่าเราไม่รู้เลยว่าเป็นยังไง
สำหรับแผนการขนย้ายช้าง นายธีรพัฒน์ ประยูรสิทธิ์ รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ร่วมวางแผนกับทีมสัตวแพทย์ จะใช้วิธีการยิงยาซึม เพื่อให้ช้างเคลื่อนที่ได้ช้าลง แล้วจึงนำเชือกไปคล้องที่ขาทั้ง4ข้าง ในการผลักดันช้างขึ้นรถบรรทุกอย่างปลอดภัยที่สุด
เนื่องจากว่าในการเดินแต่ละครั้งเนี่ย ช้างเนี่ยก็จะ อาจจะมีผลกระทบกับพ่อแม่พี่น้อง แล้วเราก็กลัวว่า ช้างก็จะได้รับอันตราย ดังนั้นในวันนี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เลยได้ พิจารณาตัดสินใจนะครับในการที่จะเคลื่อนย้ายพลายแก้วเนี่ยกลับเข้าไปที่เขตรักษาพันธุ์ป่าเขาอ่างฤาไนอีกครั้งหนึ่ง พืชอาหารช้างในป่าเนี่ยอาจจะในช่วงนี้อาจจะเปรียบเทียบกับพื้นที่เกษตรกรรมด้านนอกเนี่ยมี ไม่เท่ากัน ด้านนอกเนี่ยอาจจะมีมากกว่า ก็เลยเป็นที่ดึงดูดของบรรดา ช้างให้ออกมาหากินในพื้นที่ด้านนอก ซึ่งเดิมเป็นป่าที่เขาเคยอาศัยอยู่ก่อน แต่มามีการถูกเปลี่ยนแปลงถูก บุกรุกบ้างในบางพื้นที่เขาก็เลยออกมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีช้างป่าอยู่ประมาณ 3,000 กว่าตัวทั่วประเทศ อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ 70 กว่าแห่ง พื้นที่เหล่านี้เนี่ยมี 30 กว่าแห่งที่มีผลกระทบกันระหว่างคนกับช้างในการใช้พื้นที่ร่วมกัน ก็อาจจะทำให้ ช้างมีปัญหาหรือคนอาจจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นในแต่ละจังหวัดต่อไปในอนาคตเราก็จะประสานกับทางฝ่ายปกครอง แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการหาสถานที่รองรับช้างซึ่งเป็นสมบัติของทุกคนของทั้งจังหวัดด้วยของทั้งประเทศด้วยให้อยู่ในแต่ละพื้นที่นะครับ
หลังจากการประกอบปืนยาซึมเสร็จสิ้นพลแม่นปืนได้เข้าพร้อมชุดดูแลความปลอดภัยและล่อให้ช้างเข้ามาในพื้นที่เป้าหมายก่อนยิงยาซึม1ดอก ช้างมีท่าทีเกรี้ยวกราดและวิ่งเข้าไปในพื้นที่ด้านในเวลาผ่านไปกว่า50นาทีเศษช้างพลายสีดอแก้วยังไม่มีท่าทีสงบลง ทางสัตวแพทย์พร้อมชุดยิงยาซึมจึงประกอบอาวุธใหม่ด้วยยาซึมที่เข้มข้นมากขึ้นและเข้าไปยิงซ้ำอีก2ดอก ส่งผลให้ช้างมีลักษณะสงบลงอย่างเห็นได้ชัด ทางเจ้าหน้าที่จึงได้นำเชือกไปคล้องที่ขาทั้ง4ข้างพร้อมทั้งนำรถเครนมาเคลียร์พื้นที่ลวดไฟฟ้าและนำรถบรรทุกช้างเข้าภายในเพื่อเตรียมการขนย้าย
พอสำรวจแล้วมันเดินไม่ได้ <laughs> ก็กั้นตรงนี้ไว้ไม่ให้ออกกลัวออกไปกลัวจะไปทำลายทรัพย์สินของชาวบ้านนะตรงนี้ฮะ
ช้างอยู่มีนิสัยยังไงบ้างครับที่ผ่านมา
ช้างตัวนี้รู้สึกว่านิสัยดีฮะไม่ดุ ครับเขาเฉยๆนะ
เจ้าหน้าที่ทั้ง 50 นายได้ร่วมกันผลักดันช้างมายังรถบรรทุกที่ได้เกลี่ยดินเตรียมไว้เพื่อให้พลายสีดอแก้วขึ้นได้ง่าย แต่ช้างกลับดื้อไม่ยอมขึ้นรถทางเจ้าหน้าที่และชาวบ้านจึงต่างเอาใจช่วยพร้อมร้องตะโกนให้ช้างขึ้นรถโดยเวลาผ่านไปกว่า 15 นาทีช้างจึงก้าวขึ้นรถได้ทั้งตัว เจ้าหน้าที่จึงเร่งกั้นคอกเพื่อให้ช้างได้รับบาดเจ็บน้อยที่สุดก่อนขนย้ายต่อไปยังเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนจังหวัดฉะเชิงเทรา ทำเอาชาวบ้านในพื้นที่ที่มามุงดูต่างดีใจและร้องตะโกนด้วยความยินดี การปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา 8 โมงเศษนะครับในขณะนี้ก็เวลาประมาณ 11 นาฬิกาแล้วนะครับตั้งแต่การยิงยาสลบนะครับจนเข้าสู่การขนย้ายนะครับก็ช้างก็มีอาการซึมลงซึมลงนะครับและขณะนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับสามารถขนย้ายเจ้าพลายสีดอนะครับขึ้นบนรถเรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมขนส่งต่อไปยังเขาอ่างฤๅไนตามธรรมชาติครับ